ประโยชน์ที่ได้จากโครงการทางนี้มีผลผู้คนรักกันที่ปลูก พืชที่รับประทานได้นะคะ ก็คือมีขี้เหล็ก ขี้เหล็กนี่ใช้ประโยชน์ได้เยอะมากเลยนะคะ ชาวบ้านสามารถมาเก็บไปทำอาหารได้ ทุกครัวเรือนนะคะ จากทำอาหารทุกครัวเรือนได้แล้วยังมีประโยชน์ในงานส่วนรวม เช่นงานศพที่ไปจัดที่วัด จัดที่บ้านสามารถมาเก็บตรงนี้ไปแกง ใช้ประโยชน์ในงานได้ สามารถเก็บไปใช้ประโยชน์ได้ทุกคน แม้แต่บ้านใกล้เรือนเคียงก็สามารถมานำไปใช้ประโยชน์ได้ โดยงานส่วนรวม หรือจะเป็นครัวเรือนส่วนตัวนะคะ นี่คือขี้เหล็กนะคะ ขี้เหล็กที่ เราปลูกเอาไว้ เป็นส่วนรวม สามารถใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างเลย เอาไปแกง แกงกินไม่หมด แถมขายได้อีกนะคะ เก็บ ต้มขายก็ได้นะคะ ถ้ามันเยอะ จน ใช้ เอาไปใช้ในครัวเรือน เอาไปใช้ในส่วนรวมไม่หมดนะคะ แล้วก็มีพืช หลายๆอย่างอีก อันนี้ก็คือต้นสะเดามาเลนะคะ ใช้กินกับพวกลาบ พวกน้ำพริก นะคะ ใช้ กินกับเป็นผักแกล้มลาบ อันนี้ก็คือผักติ้วนะคะ ผักติ้ว ไม่รู้ว่าคนไทยเรียกอะไรนะคะ แต่คนหมู่บ้านนี้เรียกผักติ้วนะคะ เอาอันนี้ก็ใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างนะคะ เอาต้มใส่ปลาก็ได้ กินเป็นผักกับ ป่นก็ได้นะคะป่นน้ำพริกกินได้นะคะ ต้มปลาต้มไก่อะไร เพราะมันจะออกรสชาติเปรี้ยวๆนะคะ อันนี้ก็คืออยู่ใน ของโครงการทางนี้มีผลผู้คนรักกันนะคะ ของพวกเรา ขามนะคะ ส่วนมากชาวบ้านบึงพระรามของเราก็จะนิยมเอามาปลูกทำเป็นรั้วนะคะ ทำเป็นรั้วแล้วก็ เก็บรับประทานได้พร้อมนะคะ เอาไปต้ม ใส่ปลาต้มใส่ไก่สามารถใช้ประโยชน์ได้ ทั้งเป็นรั้วแล้วก็ทั้งทำเป็นอาหารได้นะคะ ชาวบ้านบึงพระรามส่วนมากเขาก็จะเอามะขาม ทำเป็นรั้วนะคะ แล้วก็เป็น โครงการของหน้าบ้านสวยหลังบ้านสวนด้วยนะคะ นี่ก็เป็นโครงการของ บ้านบึงพระรามที่ทำ โดยพัฒนาชุมชนเป็นคนแนะนำนะคะ
จะได้กินผักแน่นอน อย่าน้อยใจนะจะได้กินผักแน่นอน